คือเมื่อก่อนเนี่ยผมก็เหมือนคนปกติทั่วไปนะครับแต่ไม่นานมานี้เนี่ยชีวิตผมเริ่มเปลี่ยนผมเป็นคนเก็บตัวไม่พบปะผู้คนใครๆก็นึกว่าผมเนี่ยเป็นโรคซึมเศร้านี่ไงสาเหตุมีใครที่ช่วยผมได้บ้างครับ
Regro เราช่วยคุณได้
Regro ช่วยบำรุงผมและหนังศีรษะช่วยชะลอการหลุดร่วงของเส้นผมก่อนวัย
โอ้โห Regro ช่วยผมได้
ผมบางขาดร่วงใช้ Regro ผู้หญิงก็ใช้ได้ครับ
คือเมื่อก่อนเนี่ยผมก็เหมือนคนปกติทั่วไปนะครับแต่ไม่นานมานี้เนี่ยชีวิตผมเริ่มเปลี่ยนผมเป็นคนเก็บตัวไม่พบปะผู้คนใครๆก็นึกว่าผมเนี่ยเป็นโรคซึมเศร้า